นี่แพนลงมาแพนลงมา ไม่ไหวนะ ไม่ไหว
ตอนนี้นะครับ เรา โดนช้างนะฮะไล่หลงออกมานะ
โอ้ร้อนมาก
ไม่เจอป้ายอะไรเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็หมดนะฮะของกินแล้วก็ไม่มี
โอ้เซ ร้อน
มีแต่กล้อง
ตอนนี้มีแต่กล้องนะฮะ
ต้องฉี่แล้วเนี่ย
ฉี่กินเลย แล้วนะที่นี่แห้งแล้งมากนะครับ
โอ้เซเซเซ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเปียกหมดแล้ว
ต่อไปนะฮะที่เราจะไปนะครับคือเราต้องขึ้นเหนือครับไม่มีไม่มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเราต้องขึ้นเหนือแต่หนังทุกเรื่องมันขึ้นเหนือหมดฮะเราต้องขึ้นเหนือด้วย
ร้อน นี่เหนียวจริงจริงอะ
ตอนนี้นะที่มีนะคือมีด ไฟแช็กนะฮะก็บุหรี่ นี่ฮะดูจากสปอร์นะครับ สปอร์พวกนี้จะบอกเราได้นะฮะ นี่ฮะ ว่าทางนี้เป็นทางที่ตะวันออกนะฮะ เรา มุ่งเหนือนะฮะเรามุ่งเหนือนี่เราไปทางที่ที่นี่กันก่อนนะฮะ
ร้อนมาก
ไปเรื่อยๆทีมทีมผมกำลังจะตายแล้วคนหนึ่ง
เหนื่อยจริงนะเนี่ย
ชื่อป๋าจ๊อบ เนี่ยเหลือพรานอีกคนหนึ่งน้ำก็ไม่มี
ทางไหนวะเนี่ย
ตรงไป
โอ้ย
หลงทางทางไหน
ไม่ไหวแล้ว
ทางไหนวะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมี
โอ้ยไม่ไหว
แต่มีข้าวกินเนี่ย
เฟิร์สจะนั่งคอปเตอร์
ยังมีมีข้าวกินด้วย
ไหวแล้วตอนนี้เหนื่อยมากเลยอะไรที่ทำให้เราสูญเสียแคลอรี่เราอยากไปทำมัน เราเจอตีนของคนนะฮะ รอยตีนนี้บ่งบอกได้นะครับว่าเราจะไปสู่อารยธรรมที่เจริญแล้วนะ เราตามตีนไปนะมี Converse Fila นะฮะ Adidas Nike มีหมดนะฮะเราต้องตรงไปตามทางนี้นะฮะ ไอ
ป่าจ๊อบหันมาหน่อย
ไอคนที่บอกไม่รู้ทางนะแต่เดินนำไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเซ็งมาเลยสัตว์